ร่วมเจาะเกาะติดโดย Nivea for Men Honda Civic Hybrid น้ำดื่ม Regency
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะเกาะติดพบกันกับดิฉันทิชาสุทธิธรรมนะคะสำหรับวันนี้ในช่วงเกาะกู้ภัยทีมงานของเราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามแผนเผชิญเหตุ ซึ่งจัดขึ้นที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองนะคะ โดยจะมีการจำลองเหตุการณ์ว่าได้มีสารเคมีรั่วไหลออกมาจากนิคมอุตสาหกรรมค่ะ จากนั้นก็ถูกแรงลมพัดเข้าไปสู่เกาะทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บนเกาะนั้นต้องได้รับผลกระทบนะคะแผนเผชิญเหตุในครั้งนี้จะมีประโยชน์มากน้อยอย่างไร ติดตามได้จากคุณชนะชัยแก้วผาง เกาะกู้ภัยค่ะ
การฝึกซ้อมในครั้งนี้ชื่อว่าการฝึกการบริหารวิกฤตการระดับชาติที่จัดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองระยอง ภารกิจการฝึกซ้อมในวันนี้คือการจำลองเหตุการณ์ว่ามีสารพิษรั่วไหลออกจากนิคมอุตสาหกรรมชายฝั่งทะเล กระทั่งแรงลมพัดเข้าไปยังเกาะเสม็ด เวลานี้มีนักท่องเที่ยวได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมาก กองทัพเรือและกระทรวงสาธารณสุขจึงต้องใช้เรือตรวจการแล่นออกจากท่าเทียบเรือเพื่อไปยังเกาะเสม็ดซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ สิบ กิโลเมตร
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในการจำลองเหตุการณ์สถานการณ์ที่มีสารพิษรั่วไหลออกจากนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับและตอนนี้จุดที่ผมยืนอยู่ก็คือเกาะเสม็ดเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องมีการคัดกรองผู้ป่วยนะครับที่เขาอาจจะมีสารเคมีรั่วไหลเข้าสู่ร่างกายและก็จะมีการนำอพยพออกจากพื้นที่โดยด่วนครับ
เมื่อท่านตรวจเรียบร้อยว่าท่านไม่เปื้อนพิษนะครับ ให้ท่านไปที่สถานีที่สองนะครับ บริเวณสถานีอนามัยนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดเผชิญสารเคมีกำลังคัดกรองผู้ประสบภัยและผู้บาดเจ็บขั้นรุนแรงกว่า สามร้อย คน เพื่ออพยพออกจากอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่า หมู่เกาะเสม็ด จังหวัดระยอง เครื่องบินบังคับขนาดเล็กติดกล้องตรวจการลำที่หนึ่งของกองทัพเรือเริ่มยกตัวขึ้นจากศูนย์สั่งการถ่ายทอดสัญญาณ ไอ ซี ที ชั่วคราวก่อนภาพจะถูกถ่ายทอดออนไลน์ไปตามระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อให้เกิดการช่วยเหลือได้ถูกพิกัด ชุดเผชิญสารเคมีจำเป็นต้องให้ผู้ที่ต้องอพยพชำระร่างกายและตรวจวัดสารเคมีอย่างละเอียดซึ่งขั้นตอนนี้จัดอยู่ในช่วงของขั้นตอนแรก
เมื่อผ่านการตรวจสอบวัดสารเคมีในร่างกายในขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่สองผู้อพยพทั้งหมดจะต้องมีการชำระร่างกายเพื่อที่จะช่วยเหลือเบื้องต้น ในการที่จะทำให้เขานั้นเปื้อนสารเคมีน้อยลงนะครับ
เมื่อผ่านขั้นตอนการตรวจวัดสารเคมีในร่างกายหากมีผู้บาดเจ็บฉุกเฉินหรือมีอาการป่วยขั้นรุนแรงจะมีชุดแพทย์สนามฉุกเฉินหรือทีมเมิร์ดทำหน้าที่คัดกรองคนเจ็บด้วยการประเมินอาการหนักไปหาเบา
ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังมีการลำเลียงผู้อพยพออกจากพื้นที่นะครับ ขณะเดียวกันนั้นก็จะมี เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งนะครับกำลังที่จะ สำรวจทางอากาศนะครับโดยใช้เครื่องบินเล็กในการสำรวจผู้อพยพที่ยังหลงเหลือในพื้นที่นะครับ
ทีมเมิร์ดอีกกลุ่มกำลังช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินอาการหนักเบื้องต้นเพราะผู้ป่วยกลุ่มนี้จัดเป็นผู้ประสบภัยที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิต
เป็นอะไรบ้างครับตามที่เขาตรวจมา
เอ่อ เป็น มีอาการท้องเสียครับ
เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องผ่านการฝึกซ้อมคัดกรองผู้ป่วยโดยเน้นสังเกตอาการจากหนักไปหาเบาซึ่งผู้ที่มีอาการหนักกว่าจะถูกลำเลียงออกจากเกาะให้เร็วที่สุด
ชื่ออะไรครับ อ่า ยังคุยรู้เรื่องนะคะ ซึมหมอล้าสับสน ตอนนี้มีอาการยังไงมั่ง ปวดหัวนะครับ หายใจอึดอัด โอเค On mask with bag ยังพอไหวอยู่ค่ะ น่าจะโดนฟอสจีน เออ จุดเก้า จุดเก้า หนึ่งเส้นค่ะ mask with bag ต่อไว้คนไข้ยัง conscious ดีอยู่ โอเคค่ะ ดี ที เอ็กซ์ ร้อยยี่สิบ
เรือลำแรกลำเลียงผู้ประสบภัยที่มีอาการหนักมาส่งถึงท่าเทียบเรือเทศบาลบ้านเพอำเภอเมืองระยองโดยในจุดนี้จะมีทีมแพทย์สนามคอยให้การปฐมพยาบาลด้วยอุปกรณ์ที่มีศักยภาพสูงก่อนจะนำส่งไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่
ขอพยาบาลสองโคพยาบาลสองเอ่อสองคน อี เอ็ม ที ไอ มากี่คน อี เอ็ม ที ไอ สองคนไปประมง อ่า ไปเรือประ ประมง โอเค
ก็ถือว่ามีประโยชน์จริงๆนะคะสำหรับการเตรียมความพร้อมเมื่อเกิดเหตุการณ์จริงค่ะซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าในเกาะกู้ภัยตอนต่อไปจะพาไปติดตามพัฒนาการของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหมู่ซึ่งได้นำเอาเทคโนโลยีการถ่ายภาพส่งต่อมาใช้นะคะเพื่อเป็นการประเมินสถานการณ์ในเบื้องต้นค่ะอย่าลืมติดตามกันได้แล้วก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางนี้นะคะแจ้งจอเจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม พร้อมเป็นหนึ่งสื่อกลางสะท้อนปัญหาไปสู่การแก้ไขโดยเร็วค่ะ